พี่ชายมาเพื่อถึงนี้ใช่ไหม
ใช่ นี่ดูดิหิวโหยกันมากเลย
เอาหอยลงแล้วน้ำเดือดอ่ะฝามันเปิดฝาหอยมันเปิดอ่ะก็ใช้ได้แล้ว
อืมหอยอะไรนะที่เราจะใส่ลงไป
หอยหอมหอม
หอยหอมหอม
หอยหอม <laughs> ไปดูไปดูเดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้ดิ้งไปซื้อส้มตำก่อน
ตอนนี้พ่อกำลังขัดหอยหอมอยู่ อันนี้เห็ดบนภู
หลังบ้านทำอะไรนะนี่
เราเก็บไว้ในตู้เย็น
อันนี้เห็ดอะไรแม่
เห็ดละโงกไอ้กลมๆนี่เห็ดเผาะค่ะ
อืม
ภาคเหนือเขาจะเรียกเห็ดถอบหรือเปล่าประมาณนี้แหละเห็ดถอบเนาะ
เห็ดถอบเห็ดถอบ อืม
แต่แถวเราเรียกเห็ดเผาะแม่ไปล้างมือก่อน
ล้างอีกก่อน
เอาที่ไหนมาพ่อ
พ่อดมหรือยัง พ่อดมหรือยังมันหอมจริงหรือเปล่า
สุกก่อนสุกก่อน
อ๋อ
ถ้าสุกแล้วมันค่อยหอม ต้องขัดก่อน
พ่ออันนี้เราหาได้จากตรงไหนอะหอยเนี่ย
ภูเขา
บนภูเหรอ
ครับมันจะหากินเห็ดกินอะไรนะครับ
อืม มันมีเป็นหน้าหน้าของมันไหมพ่อ
หน้าฝนฝนตกแล้วก็ไปหาเลย
เท่านั้น
ใช่
อืม
ถ้าฝนไม่ตกมันก็ไม่ออก
อืม
ถ้ามีแดดร้อนมันไม่ออกนะหอย
อืม
ต้องชื้นๆแฉะๆ
อืม
มันจะออก
อืม อ๋อแต่เราต้องเอาปล่อยไว้ให้มันคายดินก่อน
ใช่มันมีแต่ดินดำๆ
อ๋อ
ถ้าอยากให้อร่อยอยากให้มันก็
อันนี้หอยหอม
ก็ขูดมะพร้าวแล้วก็ เอาแช่ไว้ในในนี้เลย
เอาเหรออ๋อแช่หอยเลยอืม
ในตะข่ายเขียวเลยใช่มันก็กิน ขี้มะพร้าวนะ
อืม
สักคืนหนึ่งแล้วก็เอามาแกง
อืม
มันจะมันเหมือนเราใส่กะทิเลย
อืม
ขังให้มันกินขี้มะพร้าว
แซ่บๆเด้อมันนี่
อืม
แกงรวมมิตร อาหารป่า
ถ้าเค็มก็ อย่าบ่นนะ
ถ้าเค็มก็เค็มแหละ
ถ้าเค็มก็เงียบๆไว้ อย่าบอกให้ใครรู้ว่ามันเค็มแต่มันไม่เค็มหรอก เพราะถ้ามันเค็มไม่จะเติมน้ำ แต่มันน่ากินอยู่นะหน้าตามันโออยู่ ไปล้างผักอีตูก่อน